บอกกับฉันได้ไหม จะเป็นไปได้หรือเปล่า บอกว่าความรักเรา นั้นยังมีสิทธิ์จะเดินต่อไหม บอกเธอบอกกับฉัน ควรตั้งความหวังไปถึง เมื่อไร บอกเธอบอกว่าเธอยังไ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 ง เย็บเลยให้ฉันนึกใจ อย่างนี้
คุณเป็นคนมีคุณภาพมาก
The Voice รอบสุดท้ายจะไม่มีความหมายถ้าไม่มีคุณอยู่ในทีมพี่
นี่น่าจะเป็นคนที่สองที่ต่อจากเก่งทยยะที่ทำให้ผมพูดไม่ออก
ผมพูดอะไรไม่ออกเหมือนกันฮะ